ให้ชีวิตของเราก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายจิตวิญญาณ สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปด ในหัวข้อที่บอกว่า ก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระองค์นี้แหละที่เราประกาศอยู่โดยการเตือนสติและสั่งสอนทุกคนด้วยสรรพปัญญา เพื่อว่าเราจะถวายทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ในเช้าวันนี้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ถึง ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ตั้งแต่เมื่อวานเราพูดถึงว่าการโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ได้เรียนรู้ถึงว่าความคิดหรือการเป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณ แต่วันนี้เราจะพูดถึงว่าการก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณนั้นต้องเป็นแบบไหน ครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยซื้อเครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง นะครับ เป็นครั้งแรกนั่นคือ iPhone นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ซื้อมานะครับ ก็ใน iPhone ก็มี แอปมากมาย แอปพลิเคชันมากมายที่หลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ผมเลยทดสอบหลายๆอย่างนะครับ กดเล่นนู่นเล่นนี่บ้างนะครับ เป็นเรื่องอะไรที่สุดยอดจริงๆในแอปพลิเคชันใน iPhone นะครับ นายสตีฟ จ็อบส์ เป็นคนที่ทำอะไรได้สุดยอดจริงๆนะครับ แต่ผมว่าเขาพลาดไปเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ เวอร์ชันหนึ่งคือผมไป เจอหมวดเครื่องบิน นะครับ แล้วก็ผมก็เข้าใจว่าพี่น้องทุกคนคงจะรู้จักหมวดเครื่องบินดีนะครับ ก็เลยทดสอบเปิดดูว่าหมวดเครื่องบินเป็นยังไง และ เปิด แล้วก็โยน ดูซิว่ามันจะบินได้ไหม เพราะเขาเรียกว่าหมวดเครื่องบิน นะครับ มีสองปรากฏการณ์ครับ หนึ่งก็คือไม่มีปีก สองก็คือเครื่องมันกระแทกพื้น นะครับ จนกระทั่งจอแตกแล้วเสียหายนะครับ ไม่รู้ว่าผมเอาเครื่องไปเคลม ในศูนย์ไม่ได้นะครับ สุดท้ายเพราะเครื่องไม่มีปัญหา แต่เราเป็นคนทำเองนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องซ่อมใช้เองนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ จะบอกได้ไหมว่านี่เป็นการคิดอย่างเด็กๆ หรือ เรียนรู้ว่า เรียนรู้อย่างเด็กๆ แบบโง่ๆ ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณบางทีเราก็ไม่ต่างอะไรจาก ความเป็นเด็กๆนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเตือนสติให้กับเราชีวิต ของเราว่าให้เราคิดอย่างผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กๆ นั่นคือสาเหตุที่อาจารย์เปาโลบอกกับคนที่เป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณว่า คนที่เป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณก็คิดอย่างเด็กและทำอย่างเด็กๆหาเหตุผลและเหตุผลของเขาก็เป็นเหตุผลอย่างเด็กๆแต่อาการเช่นนี้จะหายไปเมื่อคนคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ทำอย่างไรครับเราถึงจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณได้ อย่างที่หนึ่งเลยคือการเติบโต อย่างแรกคือการที่เราต้องอาศัยอาหาร เมื่อทั้งอาหารฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นกัน นะครับ ดังนั้นคนที่จะเติบโตได้ต้องมีอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคืออาหารพระวจนะของพระเจ้า การอ่านพระวจนะของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงอาหารฝ่ายสองแบบ แบบที่หนึ่งคือน้ำนมอาหารแบบน้ำนม คือเรื่องพื้นฐานทั้งหลายที่หลายๆคนรู้ อ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน มาโบสถ์นี่คือเรื่องเบสิกพื้นฐานที่ เขาเรียกว่าอาหารน้ำนมนะครับ ส่วนอาหารแข็งประเภทที่สองคืออาหารแข็งคือการเรียนรู้ระดับที่ยากขึ้นเพื่อพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งจะเป็นการเรียนรู้จากห้องเรียน ศาสนศาสตร์หลักข้อเชื่อ หรือการเจาะลึกพระคัมภีร์นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องกินอาหารแข็งในบางเวลา พี่น้องที่รักครับประการที่สอง นั่นคือการยอมรับว่าการพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้น ได้แก่การให้เวลากับการความสัมพันธ์ระหว่างเราและพระเจ้า การเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทางลัดนะครับหรือสำเร็จรูปแต่การที่เราต้องให้เวลากับพระเจ้า การยอมรับการฝึกฝนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง ไม่ว่าทั้งผ่านการทดลองทดสอบและการตีสอนที่มาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักครับขณะเดียวกันประการที่สามคือการมีวินัยฝ่ายจิตวิญญาณ การมีวินัยฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคือการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณไม่มี สำเร็จรูปหรือทางลัดต่างๆแต่ต้อง เกิดจากการฝึกฝนตัวเองที่จะรักษาวินัยฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเองเอาจริงเอาจัง ไม่ยอมให้เนื้อหนังครอบครองในชีวิต ไม่ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังแต่ต้องแบกกางเขนของตัวเองและตามพระเยซู พี่น้องที่รักครับ เช่นนี้แหละคือการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ แต่บางครั้งทำให้เราขี้เกียจไม่อยากอ่านพระคัมภีร์นะครับไม่อยากอธิษฐานไม่อยากมาโบสถ์ เราก็เลยต้องเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองและอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานและมาโบสถ์ นี่คือการที่เราต้องเอาชนะตัวเองและการที่เราต้องมาหาพระเจ้า ประการที่สี่ครับคือการฝึกฝนตัวเองในทางธรรม หรือคือการฝึกฝนตัวเองที่จะดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าในทุกกรณีที่เราดำเนินชีวิต พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ การที่เราเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องมีทั้งวินัย มันต้องพึ่งทั้งอาหาร มันต้องยอมรับในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ต้องยอมรับในการทดสอบของพระเจ้า ถึงการที่เราจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้ หากเรายังเป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่เอาไหน ไม่อธิษฐาน ไม่อยากมาโบสถ์ และทำให้เราจิตวิญญาณของเราจะเติบโตในพระเจ้าได้อย่างไร เราจะรู้เรื่องของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ทุกวันนี้เราจะกินเพียงแค่อาหารอ่อนๆ ที่เดินตามคนอื่น มาบ้าง มาคริสตจักรบ้าง ไม่มาบ้าง ใส่ใจบ้าง ไม่ใส่ใจบ้าง อธิษฐานบ้าง ไม่อธิษฐานบ้าง อ่านพระคัมภีร์บ้าง ไม่อ่านบ้าง และจะเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้อย่างไรครับ หากว่าเราไม่ใส่ใจตัวเอง บางครั้งเรามักจะใส่ใจตัวเองว่าเรามีรูปร่างแบบไหน เรามีทรงผมแบบไหน เราเติบโตพอไหม แคลเซียมในร่างกายของเราพอหรือเปล่า วิตามินซีพอไหม แต่หลายครั้งเราลืมมองฝ่ายจิตวิญญาณของเราว่าฝ่ายจิตวิญญาณของเราขาดอะไร และไม่ยอมใส่ใจนะครับ เพราะฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นก็ต้องการอาหารเหมือนฝ่ายร่างกายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเราติดสนิทกับพระเจ้า ใส่ใจในพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ การต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นเพียงแค่ก้าวแรกและเป็นเพียงแค่เบสิกในชีวิต แต่เส้นทางฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเป็นอะไรที่หากเป็นอะไรที่ต้องเดินทางอีกไกล ต้องเป็นอะไรที่ต้องสู้กับตัวเอง เนื้อหนังของตัวเอง บางคนคิดว่าการเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วก็จบ ไม่ใช่ครับ การเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นแค่พื้นฐานเฉยๆ แต่การที่เราจะเติบโตได้ นั่นคือการที่เราอะไรครับ ยอมรับในพระเจ้า ยอมฝึกฝนกับพระองค์ อ่านพระวจนะ และใส่ใจในฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง เหมือนกับที่เราใส่ใจในฝ่ายร่างกายของตัวเอง บางครั้งความขี้เกียจบังคับให้เราไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ บางครั้งความขี้เกียจบังคับให้เราไม่อยากอธิษฐานกับพระเจ้า บางครั้งความขี้เกียจเป็นตัวหนึ่งทำให้เราไม่อยากมาคริสตจักรของพระเจ้า หากว่าเราชนะใจตัวเองไม่ได้ และเราจะเดินตามพระเยซูคริสต์อย่างไรเล่า หากว่าเรายังชนะใจตัวเองไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะเติบโตในทางของพระเจ้าได้ พี่น้องที่รักครับ ขอให้ฝากเป็นคำถาม และเป็นข้อคิด การเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์ ซึ่งเกิดจาก ซึ่งเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราตั้งใจในพระเจ้า หากว่าเรายังหล่อๆแหละๆ ไม่ใส่ใจ ใส่ใจบ้าง ไม่ใส่ใจบ้าง ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง เชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง อธิษฐานบ้าง ไม่อธิษฐานบ้าง จะไม่มีวันเติบโตไพบูลย์ได้ จะไม่มีวันเติบโตได้ครับ เราก็จะเป็นวันเหมือนเด็กๆ เหมือนทุกวันนะครับ เหมือนกับคนแคระที่ไม่ยอมเติบโต เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งใจและเต็มใจในการที่จะร่วมมือกับพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ขอให้พระเจ้าทรงสอนเราในการดำเนินชีวิต ในพระธรรมยากอบบอกว่า หากผู้ใดที่ก้าวผ่านการทดสอบได้นั่นคือจะเป็นผู้ที่ก้าวผ่านหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งขั้นตอนเพื่อที่จะมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ครับคุณพร้อมที่จะก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ของฝ่ายจิตวิญญาณหรือยัง หรือเรายังอยากอยู่ที่เดิม ที่โดยที่เราไม่ได้ไม่อยากไปไหน เราพร้อมหรือยังครับขอพระเจ้าทรงนำพาเรานะครับและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักและเมตตาต่อเรา ขอพระเจ้าทรงคิดถึงเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าค่ะ ขอให้เราเป็นผู้ที่มี มีความเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณอย่าให้เราเป็นเด็กอีกต่อไป แต่ขอพระเจ้าทรงนำพาเราให้เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเถิด ขอพระเจ้าทรงนำพาและสอนเราด้วยทั้งหลาย พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงรักเราทั้งหลายขอพระเมตตาพระพรที่มาจากพระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์เชื่อและวางใจในพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราครับ และขอให้เราเดินในทางของพระองค์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ก้าวสู่ความเป็นไพบูลย์เหมือนพระเยซูคริสต์ต้องใช้ความอดทนและการชนะใจตัวเองพระเจ้าอวยพรครับ